เส้นอะไรทอดแล้วฟู ไปดูในคลิปนี้ครับ เส้นหมี่ วุ้นเส้น เส้นเล็ก วุ้นเส้นเกาหลี เส้นก๋วยจั๊บ เฟตตูชินี่ เส้นมาม่า เส้นสปาเกตตี้ เส้นหมี่ซั่ว วันนี้รู้แล้วว่าอะไรทอดแล้วฟูหมี่ขาว เขาไปใส่กับโจ๊ก ต่อไปวุ้นเส้น มันมีความกรอบเหนียว ต่อไปวุ้นเส้นเกาหลี กรอบเหมือนกันเหนียวกว่า เส้นเล็ก อืมเหมือนข้าวเกรียบ เส้นก๋วยจั๊บยังกับข้าวเกรียบนะ หมี่ซั่ว ไม่ฟูแต่กรอบ สปาเกตตี้ อันนี้ก็กินเพลินเหมือนกันนะ เฟตตูชินี่ ไม่มีความฟูเลยครับ เส้นมาม่ามันกรอบอยู่แล้ว